ครั้งแรกที่เจอกัน ฉันก็รักเธอทันที ผมกำลังพูดถึงพลายคำน้อยอยู่ครับ เรื่องราววันนี้คือความประทับใจแรกที่ได้เจอกันครับ เรื่องราวของพลายคำน้อยเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีโอกาสได้คุยและปรึกษาถึงแนวทางการดูแลรักษาพลายคำน้อย เพื่อให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อชดเชยกับสิ่งที่เคยขาดในอดีต กลุ่ม save คน save ช้างมีหน้าที่ช่วยดูแลสนับสนุน และเติมเต็มให้พลายคำน้อยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด หลายๆอย่างค่อยๆปรับ หลายๆอย่างค่อยๆเพิ่มเติม วิตามินและแคลเซียมที่ไม่เคยได้รับมานานมาก นมอัดเม็ด วันนี้น้องได้รับทุกวัน เพราะว่ากลุ่ม save คน save ช้างทำหน้าที่ดูแลและก็สนับสนุน โดยมีสมาชิกกลุ่มสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง พี่ปลาซึ่งประสานงานกับพี่โบโดยตรง บอกพี่โบอยู่เสมอ ถ้าพี่โบต้องการอะไรเพิ่มเติมให้พลายคำน้อย พี่โบแจ้งกลุ่มมาได้เลย ในส่วนของอาหารพวกผลไม้พี่โบบอกว่าไม่ต้องส่งครับ เพราะที่สถานีมีสมาชิกแวะเวียนไปหา พลายคำน้อยจะมีผลไม้กินอยู่ตลอด ท้องของน้องไม่ค่อยว่างครับ กินอิ่มนอนหลับ พุงไม่ห้อยไม่ย้อยลงดินแบบใครบางตัว อุ๊ย ไม่นินทาดีกว่าครับ ในแต่ละวันพลายคำน้อยจะมีสมาชิกไปเยี่ยม แวะเวียนไปหาบ่อยๆ ไม่เคยขาดครับ เรื่องราวของน้องเนี่ยเริ่มสวยงามมากขึ้นจริงๆ หลายๆคนรู้จักพลายคำน้อย เขาขยันแวะเวียนไปหาหลายๆครั้ง เพราะว่าครั้งแรกที่เจอเนี่ยประทับใจ ครั้งต่อไปไม่ใช่เรื่องยากครับที่จะได้เจอกันอีกครั้ง วันนี้และต่อไป เชื่อได้ว่าพลายคำน้อยจะเป็นช้างอีกหนึ่งตัวครับ ที่ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด เพราะพลายคำน้อยมีคนรู้จัก มีคนรัก มีคนเฝ้ามอง และก็มีคนคอยดูแลอย่างมากมาย คลิปน่ารักวันนี้เป็นคลิปที่บอกเลยครับว่าใจฟูมากๆครับ เพราะเบื้องหลังเจ้าของคลิปเนี่ยเป็นทนายของพี่จันและเป็นทนายที่คอยให้ข้อมูลทางกฎหมายกับกลุ่ม นั่นก็คือพี่กุลครับ พี่กุลเป็นคนที่รักช้างมาก โดยเฉพาะคุณแก้วอินดี้ลูกรักลูกชังของพี่จันวันนี้บังเอิญพี่กุลเนี่ยต้องไปทำงานต่างจังหวัด ขับรถไปเจอป้ายสวนสัตว์ห้วยทราย นึกขึ้นมาได้ว่าอีกหนึ่งลูกชายของพี่จันอยู่ที่นี่ เธอจึงขับรถเข้าไปหาพลายคำน้อยครับ ครั้งแรกที่ได้เจอหลงในมนต์เสน่ห์ของพลายคำน้อยซะแล้ว มันคืออีกหนึ่งความประทับใจแรกที่ได้เจอ เพราะอะไรดูคลิปนะครับ จากคลิปในช่วงแรกเนี่ยพี่ๆกำลังอาบน้ำให้พลายคำน้อยอยู่ และพยายามสอนพลายคำน้อย บรรยากาศในคอกเนี่ยค่อนข้างเย็นสบายครับ น้องเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอน เพราะมีน้ำคอยหล่อเลี้ยงให้พลายคำน้อยสบายตัวตลอดเวลา
เอาไม่ดีมองให้ดี นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้เอาเอา เอาไม่เอาปล่อย ขาไขว้ ขาไขว้ขาไขว้ ขาไขว้อย่างนี้ไม่ใช่ขาไขว้สวย เอาไม่เอาปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย เฮ้ยเฮ้ย
รักลุงป่ะ อืม เอาไม้รักลุงทำไงให้จุกรักลุง เอาถอยล่างไปก่อนถอย
หลังจากนั้นเนี่ยพี่โบเข้ามาครับ
ไปอีก
เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพี่โบสอนพลายคำน้อยทุกอย่างเลยจริงๆ
นี่
และพลายคำน้อยเนี่ยเชื่อฟังพี่โบอย่างดี
ถอยไปที่ทำไมถอยลุงก็ไม่ให้กินอ่ะ
เขาทั้งสองเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้ด้วยคำพูดครับ
เอาไม้ถอยล่างมาเนี่ยเอา
เออ
ขอบคุณครับผม ครับดีๆครับสวยๆ ทุกอย่าง
เฮ้ย
นี่เก๊กรออย่างเก๊กรออย่างเก๊กรอกันเก๊กรอดีๆ
เอ้
เก๊กรอดีๆตามองกล้องถามดีๆเก๊กรอดีๆถ้างั้นลุงไม่ให้กิน
ย
ตามองกล้องไว้อย่ากระพริบตาอย่าแลบลิ้นอย่าทำคอเอียง นิ่ง โอเค อุ้ยทำไงทางบอกไม่รออ่ะ
ทำไมบอกอันไม่
อ้าวแล้วมึงรอพอคำน้อยรอปลาคำน้อยรอปลาบอกก่อน รอในเก๊กรอดูได้รอทำไงรอก่อนดูที่รออย่างนี้มันไม่เอาเก๊กดีๆดิ ไม่เอาถ้าไม่เก๊กรอไม่ให้กิน นี่รอมันต้องอย่างนี้เวลาเวลา อ้าวเอาถอยล่างไปถอยไป ถอยล่างไปหยิบหยิบหยิบ ถอยล่างไปก่อน
กล้วย
ถอยล่างไป ถอยไปดีๆฟังลุง
วันนี้พี่กุลหลงรักพลายคำน้อยอย่างจังเลยครับทุกคนเชิญเล่าเรื่องราวของพลายคำน้อยให้พี่จั่นฟังอย่างเมามันถึงขนาดหวงตะกร้ากล้วย
แต่ลุงมันเกี่ยว เกี่ยวไม่เกี่ยวลุงมันเกี่ยว แต่เข้าไว้ลุงก่อนมาเข้าไว้ลุงก่อนเข้าไว้ลุง
กลัวเด็กแย่งป้อน
มัน เนี่ย
ฉันจะป้อนเองว่างั้นเถอะ ฉันรักเธอพลายคำน้อย
อะไรอะไรเอามาดีเอาถอยล่างไปก่อนถอยล่างไปถอยล่างไป เอาเดินมาเข้าไว้ลุงก่อนยกมือ
ก็เป็นความประทับใจแรกนะครับที่เล่าสู่กันฟัง
มัน
และหวังว่าคนที่ไปหาพลายคำน้อยจะเกิดความประทับใจแบบนี้เหมือนกัน
ถอยล่างมันเก่งไว้มันเก่งไว้อายุ
มันคือเรื่องราวเล็กๆน่ารักที่สื่อสารกันแบบง่ายๆ
นิ่งไว้ก่อนถอยล่างไปถอยล่างมา
ถ้าใครมีเวลาว่างไปเถอะครับไปหาความสุขกับพลายคำน้อยกัน
ยืนดี
พลายคำน้อยกับเพื่อนๆรออยู่นะครับ
ๆนิ่งไว้
ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย
ไปหยิบตะกร้ามาให้ลุง
จังหวัดเพชรบุรีครับ
หยิบมา
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย ได้ไงอ่ะได้ไง
ไปยกสูง อ้าว
อ่ะเขากล้วยมาแล้ว เขาให้คนอื่น
ก่อนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนแล้ว โอเค
เฮ้ ย
คำน้อยรู้จักแม่จันเปล่าอืมสวัสดีครับแม่จันก่อนแล้ว สวัสดีครับแม่จันสวัสดีครับ เอออ่ะ
สวัสดีครับย่า
ไปแล้วแยกรอให้แม่จันดู รอดีดี